สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะก็จะมาแบ่งปันวิธีการพับเหรียญโปรยทานในรูปแบบใหม่ จะเป็นการพับแบบดอกมะลิกลีบล้อมค่ะ ซึ่งความพิเศษของเขาในคลิปนี้สามารถทำเป็นชิ้นงานตัวเปล่าได้ใส่เหรียญในขั้นตอนสุดท้ายได้ค่ะ จะเป็นลักษณะฐานเหรียญก้นเปิดในรูปแบบนี้ ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของวัสดุและอุปกรณ์กันเลย วัสดุและอุปกรณ์ก็จะมีริบบิ้น เหรียญ และกรรไกรค่ะในส่วนของริบบิ้นนะคะ ในคลิปนี้ปาจะใช้ในส่วนของริบบิ้น1ฝั่งจะเป็นกากเพชรและอีก1ฝั่งจะเป็นสีพื้นค่ะ เพื่อนๆจะใช้แบบไหนสีสันต่างๆ ตรงนี้ก็ตามชอบจะเป็นริบบิ้นเบอร์2หรือว่าขนาด 12 มิลนะคะ ในส่วนของเพื่อนๆท่านใดต้องการสั่งซื้อริบบิ้นในรูปแบบนี้นะคะปาจะวางหน้าเพจหรือว่ารูปภาพของเพจไว้ให้ตรงใต้คอมเมนต์ของคลิปนี้ค่ะ เราไปดูวิธีการทำกันเลย เริ่มต้นการทำนะคะ ขั้นตอนแรกให้เพื่อนๆนำริบบิ้นมาตัดให้ได้ความยาว 32 นิ้ว จำนวน 4 เส้น จากนั้นก็ตัดด้านปลายให้เป็นปลายแหลมเพื่อจะได้ง่ายต่อการสอดค่ะ เริ่มต้นการพับนะคะ ให้เพื่อนๆจับเส้นริบบิ้นเรียงซ้อนทับกันโดยจัดระยะด้านปลายให้ได้เท่ากันทั้งหมด จากนั้นพับปลายริบบิ้น1ฝั่ง พับเข้าไปโดยเว้นระยะห่างจาก1ฝั่งนะคะ เว้นระยะไว้อยู่ที่ 3 เซนติเมตรแล้วกดบีบรอยพับให้เห็นได้อย่างชัดเจนค่ะ เมื่อเสร็จแล้วนะคะก็จะได้ในรูปแบบนี้ และต่อไปนะคะเราก็จะเริ่มต้นการทำฐาน 4 ขั้นตอนแรกเพื่อนๆแยกริบบิ้นออกก่อน 2 เส้น เหลือไว้ 2 เส้นเป็นเส้นหลัก จากนั้นเราจะหั่นริบบิ้นฝั่งที่เป็นเส้นด้านยาวขึ้นด้านบนทุกเส้น เส้นที่1จะอยู่ทางด้านซ้ายเส้นที่2จะอยู่ทางด้านขวา ให้เพื่อนๆนำริบบิ้นเส้นที่2ทางด้านขวานะคะ นำมาคล้อง เส้นที่1 เส้นที่3 คล้องเส้นที่2 สุดท้ายเส้นที่4 สอดเข้าไปในห่วงของเส้นที่1 แล้วดึงปลายเส้นที่3ลอดผ่านเข้ามาค่ะ จากนั้นดึงให้กระชับค่ะ และเมื่อเสร็จแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปค่ะ เราก็จะเริ่มต้นการทำฐาน 8 โดยเราจะใช้ริบบิ้นเส้นที่อยู่ด้านบนเท่านั้นของแต่ละมุม มุมที่1จะเป็นมุมที่อยู่ด้านล่างให้เพื่อนๆพับเฉียงขึ้นไปด้านบนขวา เส้นที่2ฝั่งขวาพับเฉียงขึ้นไปด้านซ้ายบน เส้นที่3ด้านบน พับเฉียงลงมาด้านซ้ายล่าง สุดท้ายเส้นที่4ฝั่งซ้าย พับเฉียงลงมาด้านขวาล่าง แล้วสอดปลายเก็บเข้าไปด้านใต้เส้นที่1ค่ะ จากนั้นก็ดึงให้กระชับและกดบีบให้แน่น ก็จะได้ฐาน 8 ในรูปแบบนี้ ต่อไปนะคะ เราจะหยิบริบบิ้นขึ้นมาด้านบนทั้งหมด 5 เส้นโดยการเรียงจากขวาไปซ้าย เริ่มต้นเส้นที่ 1 เพื่อนๆหยิบขึ้นมาเลยค่ะ จะเป็นเส้นไหนก่อนก็ได้ที่อยู่ฝั่งตัวเรา ต่อไปเส้นที่ 2นำมาทับเส้นที่ 1 เส้นที่ 3 ทับเส้นที่ 2 และสุดท้ายเส้นที่ 4 ทับเส้นที่ 3 เมื่อเราหยิบริบบิ้นขึ้นมาด้านบนจนครบทั้ง 4 เส้นแล้ว ต่อไปนะคะ เราจะวางริบบิ้นที่อยู่ด้านบนลงไปด้านล่าง และจะสลับริบบิ้นด้านล่างขึ้นมาด้านบน ทำสลับกันวนไปเรื่อยๆจนกว่าริบบิ้นที่อยู่ด้านบนจะลงไปด้านล่างจนครบทั้ง 4 เส้นค่ะ เริ่มต้นการทำเส้นที่ 1 จะเป็นเส้นที่อยู่ด้านล่างสุดให้เพื่อนๆจับวางลงไป แล้วดึงเส้นที่อยู่ด้านล่างขึ้นมาทับ ต่อไปเส้นที่ 2 ก็จะเป็นเส้นที่อยู่ด้านล่างสุดเหมือนเดิม จับวางลงไปเลยค่ะ แล้วดึงเส้นที่อยู่ด้านล่างขึ้นมาทับ ต่อไปเส้นที่ 3 ก็จะเป็นเส้นที่อยู่ด้านล่างสุดเหมือนเดิมนะคะ จับวางลงไปเลยค่ะ แล้วดึงเส้นที่อยู่ด้านล่างขึ้นมาทับ และสุดท้ายเส้นที่ 4 ก็จะเป็นเส้นที่อยู่ด้านล่างสุดเช่นเดิม จับวางลงไปเลยค่ะ และดึงเส้นที่อยู่ด้านล่างขึ้นมาทับ เมื่อเราวางริบบิ้นที่อยู่ด้านบนลงไปด้านล่างจนครบทั้ง 4 เส้นแล้ว ต่อไปนะคะ ริบบิ้นที่เหลือด้านบน 4 เส้นตรงนี้ เราจะลดให้เหลือเพียงแค่ 3 เส้นเท่านั้น ให้เพื่อนๆนำริบบิ้นเส้นที่อยู่ด้านล่างสุดนะคะ จับวางลงไปเลย จากนั้น 3 เส้นที่เหลือด้านบนเราจะทำการสอดเก็บ เริ่มต้นการสอดนะคะ เส้นที่ 1 จะเป็นเส้นที่อยู่ด้านล่างสุดให้เพื่อนๆจับแยกออกมาค่ะ จากนั้นสอดปลายเก็บเข้าไปตรงช่องที่ 1 จะเป็นช่องที่ติดกับริบบิ้นเส้นสุดท้ายที่เราได้พาดลงไปก็คือช่องนี้ค่ะ ปลายเส้นโผล่แล้ว ดึงให้กระชับ ต่อไปเส้นที่ 2 ในการสอดก็จะเป็นเส้นที่อยู่ด้านล่างสุดเหมือนเดิม เพื่อนๆจับแยกออกมาเลยค่ะ สอดเข้าไปตามแนวเส้นเดิม แล้วเบี่ยงออกตรงช่องฝั่งซ้ายมือที่ติดกันปลายเส้นโผล่แล้วดึงให้กระชับ สุดท้ายเส้นที่ 3 เพื่อนๆจับมาเลยค่ะ สอดเข้าไปตามแนวเส้นเดิมค่ะ แล้วเบี่ยงออกตรงช่องฝั่งซ้ายมือที่ติดกัน จากนั้นก็ดึงให้กระชับ เมื่อเราสอดครบทุกเส้นแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปเราก็ดึงให้กระชับอีกครั้ง ค่อยๆจัดระยะมุมวนไปนะคะ เพื่อนๆอย่าดึงกระชากแรงค่ะ จะทำให้ในส่วนของแนวเส้นริบบิ้นยับได้ เมื่อแนวเส้นริบบิ้นกระชับแล้ว ขั้นตอนต่อไปนะคะ ให้เพื่อนๆพลิกกลับด้านค่ะ จากนั้นกระจายเส้นริบบิ้นออกด้านข้างเพื่อจะได้ง่ายต่อการทำค่ะ และขั้นตอนต่อไปเพื่อนๆหยิบริบบิ้นขึ้นมาด้านบน 1 เส้นจะเป็นเส้นไหนก่อนก็ได้ที่อยู่ฝั่งตัวเรา ริบบิ้นเส้นที่เราจับเราจะพาดลงไปหน้าเส้นที่ 3 ทางด้านซ้าย เริ่มต้นการนับนะคะ เส้นที่ 1 เส้นที่ 2 และเส้นที่ 3 พาดริบบิ้นเส้นที่ 1 ลงไปหน้าเส้นที่ 3 ที่นับ เราก็จะได้ลักษณะแนวเส้นริบบิ้นแบบนี้ และเส้นต่อๆไปค่ะ เราจะทำวนไปทางด้านซ้ายเรื่อยๆจนกว่าจะครบ 5 เส้น ต่อไปเส้นที่ 2 จับขึ้นมาด้านบนแล้วก็พาดลงไปหน้าเส้นที่ 3 ทางด้านซ้ายเหมือนเดิม เส้นที่ 3 ทำแบบเดียวกันค่ะ เส้นที่ 4 ค่ะ และสุดท้ายเส้นที่ 5 ก็พาดลงไปหน้าเส้นที่ 3 ทางด้านซ้ายเหมือนเดิม เมื่อเราพาดริบบิ้นลงไปด้านล่างจนครบทั้ง 5 เส้นแล้ว ต่อไปริบบิ้นที่เหลือด้านบน 3 เส้นตรงนี้เราจะทำการสอดเก็บ เริ่มต้นการสอดนะคะ เส้นที่ 1 จะเป็นเส้นที่อยู่ฝั่งซ้ายมือสุด เพื่อนๆจับเส้นริบบิ้นโค้งเข้าหาตัว จากนั้นสอดปลายเก็บเข้าไปตรงช่องที่ 1 ค่ะ จะเป็นช่องที่ติดกับริบบิ้นเส้นสุดท้ายที่เราได้พาดลงไปก็คือช่องนี้ ปลายเส้นโผล่แล้วดึงให้กระชับ ต่อไปค่ะเส้นที่ 2 ในการสอดก็จะเป็นเส้นที่อยู่ฝั่งซ้ายเหมือนเดิม จับเส้นริบบิ้นโค้งเข้าหาตัวค่ะ สอดเข้าไปตามแนวเส้นเดิมแล้วเบี่ยงออกตรงช่องฝั่งซ้ายมือที่ติดกันปลายเส้นโผล่แล้วดึงให้กระชับ สุดท้ายเส้นที่ 3 ค่ะ จับเส้นริบบิ้นโค้งเข้าหาตัวค่ะ สอดเข้าไปตามแนวเส้นเดิม แล้วเบี่ยงออกตรงช่องฝั่งซ้ายมือที่ติดกันปลายเส้นโผล่แล้วดึงให้กระชับ เมื่อเราทำครบทุกเส้นแล้วขั้นตอนต่อไปให้เพื่อนๆพลิกกลับด้าน จากนั้นเพื่อนๆนำเหรียญมาเลยค่ะ จะใส่เหรียญในขั้นตอนนี้ หรือจะใส่เหรียญในขั้นตอนสุดท้ายก็ได้ ตรงนี้แล้วแต่ความสะดวก ถ้าใส่เหรียญในขั้นตอนนี้เพื่อนๆก็นำเหรียญมานะคะ จากนั้นก็สอดเหรียญเข้าไปตามแนวเส้นได้เลย เสร็จแล้วดึงให้กระชับอีกครั้งค่ะ และเมื่อแนวเส้นริบบิ้นกระชับแล้วขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะทำการสอดเก็บเส้นริบบิ้น เพื่อนๆหยิบริบบิ้นมา1เส้นค่ะ จะเป็นเส้นที่อยู่ฝั่งตัวเรา จากนั้นริบบิ้นเส้นที่เราจับ เราจะสอดปลายเส้นเก็บเข้าไปตามแนวเส้นเดิม จะเป็นการสอดลอดผ่าน 3 เส้นทางด้านขวาในรูปแบบนี้ ปลายเส้นโผล่แล้วดึงให้กระชับค่ะ และเส้นต่อๆไปนะคะ เราจะทำวนไปทางด้านขวาเรื่อยๆ จนกว่าจะครบทุกเส้นค่ะ สอดเก็บในรูปแบบเดิมวนไปเลยนะคะ เมื่อเราสอดครบทุกเส้นแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปเราก็ดึงให้กระชับอีกครั้งค่ะ เมื่อแนวเส้นกระชับแล้วขั้นตอนต่อไปให้เพื่อนๆพลิกกลับด้านจากนั้นนะคะเราก็จะเริ่มต้นการทำดอกมะลิตรงกลางค่ะ เพื่อนๆหยิบริบบิ้นมา1เส้นค่ะจะเป็นเส้นไหนก่อนก็ได้ที่อยู่ฝั่งตัวเราค่ะ และริบบิ้นเส้นที่เราจับให้เพื่อนๆจับแนวเส้นโค้งคว่ำลงลักษณะแนวเส้นจะหันเข้าหาตัว แล้วสอดปลายเก็บเข้าไปตรงช่องที่3ทางด้านขวา เริ่มต้นการนับค่ะเส้นที่1เส้นที่2และเส้นที่3ยกปลายเส้นสอดเข้าไปตรงด้านใต้เส้นที่3ที่เรานับ แบบนี้ค่ะ ปลายเส้นโผล่แล้วดึงให้กระชับแค่พอประมาณก่อนอย่าเพิ่งดึงแน่นค่ะเพราะว่าถ้าเพื่อนๆดึงแน่นจนเกินไปจะทำให้มองไม่เห็นช่องในการสอดเก็บปลายเส้นในเส้นต่อๆไปค่ะ และเส้นต่อไปในการทำนะคะเราจะทำวนไปทางด้านซ้ายเรื่อยๆค่ะต่อไปเส้นที่2จับขึ้นมาด้านบน แล้วจับแนวเส้นโค้งเข้าหาตัวเหมือนเดิม จากนั้นจับแนวเส้นวนคล้องทับเส้นที่ทำไปแล้ว และยกปลายสอดเก็บเข้าไปตรงช่องที่3ทางด้านขวาเหมือนเดิมปลายเส้นโผล่แล้วดึงให้กระชับแค่พอประมาณเส้นต่อๆไปก็ จับแนวเส้นมาทำวนไปทางด้านซ้ายเรื่อยๆค่ะ ลักษณะการโค้งเส้นริบบิ้นเหมือนกันทุกๆเส้นค่ะ เมื่อเราทำได้สักระยะหนึ่งแล้วสังเกตได้ว่าช่องในการสอดนะคะเขาจะวนรอบถัดกันไปทางด้านซ้ายเข้าไปด้านในเรื่อยๆค่ะเพื่อนๆต้องคอยสังเกตนะคะ แล้วก็สอดเก็บเข้าไปตามแนวเส้นของเขาได้เลย ถ้าปลายเส้นสอดยากนะคะเพื่อนๆก็ขยายช่องที่เราทำไปแล้วนะคะออกก่อนแล้วก็ค่อยสอดเก็บนะคะจะทำให้สอดง่ายมากยิ่งขึ้น เมื่อเราทำครบทุกเส้นแล้วขั้นตอนต่อไปก็ดึงให้กระชับอีกครั้งค่อยๆดึงให้กระชับวนไปค่ะ ดึงทีละนิดละหน่อยนะคะเพราะว่าถ้าเพื่อนๆดึงกระชากแรงทีเดียวเลยจะทำให้แนวเส้นริบบิ้นยับนะคะ ค่อยๆประคองดึงเก็บมุมให้กระชับวนไปค่ะ พยายามจัดในส่วนของมุมให้ได้ระยะที่เท่ากันเพื่อความสวยงามนะคะ และเมื่อได้มุมที่เท่ากันแล้วขั้นตอนต่อไปเราก็จะเริ่มต้นการทำกลีบล้อมด้านข้างค่ะ เริ่มต้นการทำนะคะเพื่อนๆหยิบริบบิ้นมา1เส้นจะเป็นเส้นไหนก่อนก็ได้ที่อยู่ฝั่งตัวเราค่ะ จากนั้นริบบิ้นเส้นที่เราจับให้เพื่อนๆจับแนวเส้นนะคะ ยกมุมตรงกลางเส้นโค้งขึ้นด้านบนแบบนี้ แล้วยกปลายสอดเก็บเข้าไปด้านหน้าช่องที่2ทางด้านขวา เริ่มต้นการนับค่ะ เส้นที่1และ เส้นที่2ยกปลายสอดเก็บเข้าไปด้านหน้าเส้นที่2ที่เรานับ สอดเข้าไปให้อยู่ด้านใต้ริบบิ้นเส้นด้านในสุด แล้วบังคับปลายเส้นให้โผล่ออกมาด้านนอก ปลายเส้นโผล่แล้วดึงให้กระชับ เราก็จะได้การพับมุมกลีบในรูปแบบนี้ และเส้นต่อๆไปค่ะ เราก็จะทำวนไปทางด้านซ้ายนะคะ เส้นที่2จับแนวเส้นโค้งขึ้นมาด้านบนเหมือนเดิม แล้วยกปลายสอดเก็บเข้าไปตรงช่องที่2ทางด้านขวา โดยการยกปลายเข้าไปในห่วงของเส้นล่าสุดที่ทำไปแล้ว และก็จะเป็นช่องที่2ในการสอดเก็บเช่นเดิมค่ะ แบบนี้นะคะ ปลายเส้นโผล่แล้วดึงให้กระชับ และเส้นต่อไปก็ทำในรูปแบบเดิมค่ะ สอดให้อยู่ด้านใต้ริบบิ้นเส้นด้านในสุดนะคะ เพราะว่าจะทำให้ในส่วนของแนวเส้นริบบิ้นกระชับมากยิ่งขึ้นค่ะ เพื่อนๆจะมีวิธีการจับในการสอดเก็บแบบไหนก็ได้ จับที่เราถนัดมากที่สุดค่ะ และเมื่อเราทำครบทุกเส้นแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปค่ะ เราก็มาดูตรงส่วนของมุมกลีบด้านข้าง ว่ายังมีตรงส่วนของกลีบไหนที่ยังได้ระยะที่ไม่เท่ากัน เราก็ค่อยๆดึงแล้วก็จัดตกแต่งให้ได้ระยะที่เท่ากันมากที่สุดค่ะ เมื่อได้มุมกลีบที่เท่ากันแล้ว ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะทำการสอดเก็บเส้นริบบิ้น เริ่มต้นการทำค่ะ เพื่อนๆหันหน้าดอกตรงส่วนนี้นะคะ ไปฝั่งตรงข้ามจะเป็นลักษณะการตะแคงเหรียญจากนั้นหยิบริบบิ้นมา1เส้นจะเป็นเส้นที่อยู่ด้านบนสุด และริบบิ้นเส้นที่เราจับให้เพื่อนๆจับแนวเส้นโค้งไปทางด้านหน้าค่ะ จากนั้นสอดปลายเก็บเข้าไปตรงช่องฝั่งขวาจะเป็นช่องที่ติดกับเส้นที่เราทำอยู่ สอดเข้าไปให้อยู่ด้านใต้ริบบิ้นเส้นด้านในสุด และบังคับปลายเส้นให้โผล่ออกมาด้านนอกค่ะ แบบนี้นะคะ ปลายเส้นโผล่แล้วดึงให้กระชับ เส้นต่อไปทำวนขวาไปเรื่อยๆค่ะ เส้นที่2โค้งแนวเส้นไปทางด้านหน้าเหมือนเดิมแล้วก็สอดปลายเกลียวเข้าไปตรงช่องฝั่งขวา บังคับปลายเส้นให้โผล่ออกมาด้านนอกดึงให้กระชับ ทำในรูปแบบเดิมวนไปค่ะจนกว่าจะได้ครบทุกเส้นค่ะ เมื่อทำครบทุกเส้นแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปเพื่อนๆอย่าเพิ่งตัดปลายเส้นออกนะคะ พลิกกลับด้านก่อนแล้วก็มาดูตรงส่วนของมุมกลีบด้านหน้าอีกครั้งค่ะ ว่ายังมีตรงส่วนของกลีบไหนที่ยังได้ระยะที่ไม่เท่ากันนะคะ ถ้ากลีบไหนสูงเราก็ ดึงตรงส่วนของแนวเส้นย้อนลงมาแล้วก็ดึงปลายเส้นให้กระชับอีกครั้งค่ะ ถ้ากลีบไหนต่ำเราก็ใช้ปลายนิ้วฝั่งที่เราถนัดยกตรงส่วนของมุมโค้งตรงนี้ขึ้นเพียงเล็กน้อยแบบนี้ค่ะ ค่อยๆจัดตกแต่งมุมไปเรื่อยๆและเมื่อได้ระยะมุมกลีบที่เท่ากันแล้ว ตรงส่วนของปลายเส้นที่ยังเกินอยู่ตรงนี้เราก็ตัดออกให้หมดโดยการตัดให้ชิด จะเริ่มตัดจากเส้นไหนก่อน ตรงนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆถนัดกันเลยค่ะ และเมื่อตัดเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะได้ตรงส่วนของฐานเหรียญด้านหลังในรูปแบบนี้ค่ะ และประขอเพิ่มเติมเพื่อนๆท่านใดต้องการใส่เหรียญในขั้นตอนสุดท้ายใช่ไหมคะ เราก็นำเหรียญมา จากนั้นก็สอดเหรียญเข้าไปตรงกึ่งกลางตรงฐานด้านหลังได้เลย และตรงส่วนนี้ก็จะเป็นด้านหน้าสวยงามมากๆค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับปาด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ